โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในโหมด Duo Deathmatch นะครับ ซึ่ง นะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ <laughs> แหมเราจะมา รีวิวนักดาบนะครับแหมก็จริงๆเราฝึกมาเยอะนะครับ Duo Deathmatch จะมีทั้งหมด 5 มี ทีมละ2คนนะครับ 5 ทีม ซึ่งแต่ละสายก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างฝ่ายที่ผมได้เนี่ย จะเป็นสาย Magician หรือ mage แดงนะครับ ก็คือถ้าเราใช้พวก fighter ส่วนใหญ่ก็คือสร้างความเสียหายลบอีก 3% นะครับ สร้างความเสียหายน้อยลงนะครับ ต้องเลือกให้ตรงสายดีๆนะ แต่ผมไม่โฟกัสเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมัน มีผลกับทีมมากกว่านะครับ คนเล่นนะ แต่ไปดูว่า เกมนี้นะครับ นะ แต้มผมก็อยู่ประมาณ 1,300 เกือบ 1,300 นะ นะครับ มีแบ็กแมน มีเรียวมะ มีฮิกซี่นะ ส่วนใหญ่จะมีนะเนี่ย สายผมจะเป็นสาย Magician นะ สายแดงนะครับ ถ้าเล่นพวก assassin อะสายสีม่วงดีสุด ไอ้ธาตุน้ำก็จะเป็นสายอะไรนะ สีเขียวนะเป็นสายแทงอะโหด ผมบอกแค่นี้แหละ นะ มีนาคอสอาญาครับ คือตัวไม่ซ้ำกันสักคนเลย <laughs> เอาจริง คือตัวไม่ซ้ำเลยอะ นานๆจะได้เจอทัวร์แบบนี้นะ ไม่ซ้ำกันทั้งทีม โอเค เริ่มเกมแล้ว ซีลาฟ้าลูกเฟสแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย skill ครับ นี่แล้วก็ตี เลเวลแรกฟอร์เรนก็จะค่อนข้างกาก เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า โอเค เลเวล3ฮะ ทีนี้เราก็ จะออกตามเซตเริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันมี เอ้ย มีเจอไอริว่ะ เดี๋ยวขอเช็คระยะนะฮะ มีตรงนี้มีไหม ไม่มีครับ โอเคครับ อยู่แถวนี้กันด้วย โอเค ยิงบนนี้ไป ยิงบนนี้ไป นั่นแหละสวยครับ ไปไหน ไปไหนจ๊ะ โอ้ย โอ้โห ดอกว่าวครับ ถอยเลย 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 อย่างงี้ถอย รอ3วิ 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 โอเค ตอนนี้เริ่มรุมกันแล้วอะ ไม่ไหวหรอกเพราะว่า แต่แวนเกือบตาย ไม่เป็นไร โดนขัดอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวดู ส่วนใหญ่ผมว่าออกคิวออฟลอสก่อนดีกว่า ที่ผมคิดไว้คิวออฟลอสน่าจะดีที่สุดละเกมนะ ตามด้วยทอ เอ้ย ตามด้วยไกอานะ ไม่กอสะท้อนนะ เนี่ยดูฮะ แตกครับ จังหวะนี้ แล้วลำต่อครับ ลำต่อเนื่อง จังหวะนี้ โป้ง แตกครับ โอเค กูโดนสกิลอีทีตายแล้วเนี่ย สกิลสไปเนี่ย เริ่มมีไหมโอ้เริ่มไม่มีด้วย เอ้ย มี ตอนนี้เราอยู่ที่2ครับ ไม่ต้องเครียดนะ มอนสเตอร์ให้เขาไปนะ เพราะว่าน่าจะไกล มีนาคอสกับอายาเท่านี้วะ เป็นไง สกิลผมไม่ธรรมดาเนี่ยบอกก่อนนะ นี่ ผมฝึกฟอร์เรนมาเยอะเนี่ย ดุงดุยดุยเนี่ยเราเปิดเพลงลำเลยอะ <laughs> นาคอสนะ ให้นาคอสเปิดดีกว่า เราสกิลหนึ่งเราก็ลำได้ เปิดวิกด้วย โอเค เจอเรียวมะ เรียวมะถอย คิกซี่อยู่แถวนี้ ยึดโซน เอาตังก่อน นาคอส จากนี้มันต้องเปิดแล้ว คอยดูนะ จริงจังมาก ตอนนี้เหลือไม่ถึง5นาทีนะครับ เราพยายามปั๊มตังค์นะครับ แต่เทล ใจเย็นเทล ให้นาคอสเปิดทีหลังก็ได้นี่ โอเค โอเค ระวังคิกซี่นะ ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เราจะทำการเล่นยากแล้ว เพราะว่าเทลตายฮะ สกิลว่าวครับ โอเคครับ ถอยเลย ถ้าตาม โอเค เปิดวีครับ แล้วลำ แล้วลำ โอเค เหลืออาญา ฝากจัดการด้วย โอ้โห เหนื่อย <laughs> มึงจะตึงขนาดไหนวะ ยู แตกครับผม ได้เชียบร้อยแล้ว ฟอร์เรนเก็บงาน เหมือนจะไม่เอามอนสเตอร์นะ เดี๋ยวผมดูให้ โอเค นาคอสเกิดว่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขัดใจ <laughs> ออกเทียบรอด เฮ้ย ไม่ใช่ที่ใช่ยอมรอดอะไรอะ กระโถ ตอนนี้เราที่3นะ ตอนนี้นาคอสอยู่ ทางนี้นะ อยากโซโล่นาคอสมากเลย เดี๋ยวรอเทลก่อน ตอนนี้เวลาเหลือประมาณไม่ถึง2นาทีนะฮะ เกมค่อนข้างเดือดเลยแหละ มีเหลียวมะไอแถวนี้ เขาจะเปิดไหม เฮ้ย เล่นได้เลย โอเค เทลเก็บ2ครับ ไม่เป็นไร โอเค มีมันเตอร์ โอเค เทลได้แล้ว เทลเริ่มเกิดแล้ว ผมว่า อาจจะพอสู้ได้อะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ไหว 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 ไหวไหม ไอ้เหี้ยกูโดน ตอนนี้ครับ ลุมกูเลยครับ ช่วยด้วย ได้ <laughs> โห ตอนนี้ ลุมกูอย่างเดียวเลย โอ้ ไม่ไหวหรอก โอเค ให้มันล้อมจับไป ตอนนี้เหมือนศึกกำลังลุมอยู่ที่2คนนะ <laughs> สีเหลือง ระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะตอนนี้ ที่เขากำลังลุม <laughs> อะไร อะไร ฮะ คิกซี่ คิกซี่ คิกซี่จ๋า คิกซี่ คิกซี่แตก ตอนนี้ สั่งลุมตะปูแล้วครับ ตอนนี้ มาดีเย็ดแม่อะ อย่าพึ่ง ขอเวลานอกแป๊บ โอ้โห จะเน้นลุมกูท่าเดียวแล้วครับตอนนี้ ผมว่าจะออกอะไรดี โอเค ตอนนี้ เล่นมือสึกของ กิ้ว โดนไป โอเค โอเค เหลือ 25 วินะครับ ตอนนี้ เราจะล้อมที่ 1 นะ แตก ไปไหน ไปไหนบอนนี่ บอนนี่เอ๋ย บอนนี่ หืม บอนนี่ double kill และจังหวะนี้ ชนะ ชนะไหม ชนะไหมไม่รู้ แต่เหมือนชนะ โอ้โห ที่ 1 เฮีย เก่งไปแล้ว เก่งไปแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบนะ โอ้โห เราเล่นมันมากนะ สำหรับโหมดนี้ นะ ได้ที่ triple kill โอ้โห โคตรเก่งเลย โคตรตึง เดี๋ยวดูนะครับว่า นะ ฆ่า 5 ตาย 3 assist 8 นะครับ นะ โอ้โห เทล 11 คิวนะฮะ โอ้ ถือว่าโหดนี่เทล ของมันเกิดด้วยนะ เพราะเขายกให้เขาไปนะครับ ส่วนผมได้ช็อตโชว์ ช็อตสุดท้ายที่กำลังโดนล้อมจับนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย